สมรภูมิบ้านพร้าวไทยรบชนะฝรั่งเศส ขณะที่กำลังเกิดสงครามโลกครั้งที่ 2 ในปี
ใน
2483 ฝรั่งเศสได้ส่งเครื่องบินเข้ามาโจมตีทิ้งระเบิดที่จังหวัดนครพนม หลวงพิบูลสงครามนายกจึงตัดสินใจใช้สาเหตุนี้ทำสงครามทวงคืนดินแดนจากฝรั่งเศส 5 มกราคม 2484 กองทัพไทยได้เคลื่อนเข้าบุกไปในเขมรและลาว หนึ่งในการรบครั้งสำคัญนำไปสู่การเกิดสมรภูมิบ้านพร้าวไทยได้วางแผนกลยุทธ์ที่จะไม่เข้ายึดบ้านพร้าวและปล่อยให้กองทัพของฝรั่งเศสเข้ามาในวงล้อม
โดย
เมื่อกองกำลังส่วนใหญ่ของฝรั่งเศสเข้ามาในพื้นที่สังหารแล้วสัญญาณการยิงก็ได้เปิดฉากขึ้น
สัญ
ฝ่ายไทยสามารถทำลายฝ่ายข้าศึกเสียชีวิตไปประมาณ 400 นาย ต่อมาประเทศญี่ปุ่นซึ่งเป็นมหาอำนาจในเวลานั้น ได้เป็นตัวกลางไกล่เกลี่ยให้มีการลงนามในอนุสัญญาโตเกียววันที่
เมื่อ
9 พฤษภาคม 2484 โดยฝรั่งเศสต้องยกดินแดนจากกัมพูชาและลาวบางส่วนให้ไทยดินแดนที่ได้มาได้มีการตั้งชื่อว่าจังหวัดพิบูลสงคราม
จาก
นอกจากนี้ยังเป็นจุดเริ่มต้นของการได้ยศเป็นจอมพลป.